สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกตินะครับ ซึ่งทางทีมโฆษกรัฐบาลจะมาแถลงรายละเอียดเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งบางส่วนก็ได้มีการนำส่ง เรื่องของรายละเอียดไปให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการแถลงก็อาจจะ สั้นๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ เรื่องแรกก็คือวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับ การปรับเพิ่มค่าตอบแทนของผู้บริหารและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีเป็นร่างที่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยค่าตอบแทน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รวมไปถึงเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด้วย ต่อมาครับ เป็นการเพิ่มอัตราเงินเดือนเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเงินตอบแทนตำแหน่งของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ และก็ขอยกเว้นนะครับในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีเดิมเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เกี่ยวกับแนวทางการจัดทำงบประมาณ แล้วก็ปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ซึ่งในเรื่องนี้นะครับในส่วนของกระทรวง มหาดไทยนะครับก็ได้เสนอรายละเอียด คำของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับแผนงานบุคลากรภาครัฐ โดยเฉพาะเรื่องของรายการค่าใช้จ่ายบุคลากรที่ เป็นค่าตอบแทนนะครับ วงเงินประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเศษนะครับ ตรงนี้ก็จะให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ยับได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามมติครม.เมื่อเดือนตุลาหกห้าที่ผ่านมาในเรื่องของการจัดทำงบประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในหลักการนะครับ การเพิ่มอัตราค่าตอบแทนตำแหน่งใน ตำแหน่งต่างๆอย่างที่ว่านะครับ โดย อัตราค่าตอบแทนตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านปัจจุบันเนี่ยได้ใช้มาตั้งแต่ปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงเลยในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจและก็ค่าครองชีพเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็หลายหน่วยงานได้มีการปรับอัตราเงินเดือนหรือว่าเงินตอบแทนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นขวัญ กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านและส่วนต่างๆนะครับคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบนะครับที่จะปรับปรุงอัตราเงินตอบแทนตำแหน่งให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคม ค่าครองชีพ แล้วก็จะได้ทัดเทียมกับค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆ รวมทั้งสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เดียวกันด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีฐานต่างๆมาเช่นเดียวกันนะครับ ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเดิมอัตรา เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการปรับเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็มีการแจ้งในรายละเอียดที่ส่งให้แล้วนะครับ รวมงบประมาณที่เพิ่มขึ้นต่อปีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ต่อปีนะครับ